สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ไว้ใจขอสม โอ้ย ขอบคุณพวกเราขอบคุณพวกเราขอบคุณพวกเรา นะขอบคุณพวกเราเลย นะเออแม่แม่เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอแป๊บนึงที่ดีที่อยู่ไหนวะ
นี่
นั่นที่ดีพอพอ ที่ดีที่ดีที่ดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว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 ไป ไปตามไป เนี่ยละเดี๋ยวรอแป๊บ
เชิญก่อนนะครับรอรอตรงนี้นะรอตรงนี้นะครับเพราะตรงนี้เป็น red zone ครับ
เดี๋ยวผมให้ให้ข่าวทุกคนเลยไม่ต้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ได้ได้ได้แค่นี้ครับ ข่าวห้ามเข้าครับ
ตรงนี้ทั้งหมดนี่น้ำมันหมดเลยหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้จะมีคราบน้ำมันส่วนใหญ่จะมา
เคลียร์แล้วครับเคลียร์แล้วครับเคลียร์แล้ว
ไปแล้วแต่ตรงนี้ยังตัด
บริเวณนี้ยัง
ตัวนี้เป็นที่ที่เรากองสะสมไว้
ไอ้ที่ไอ้คราบคราบเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะค่อยๆเคลียร์ออกเพราะว่าเมื่อคืนนี้น้ำมัน
รอขอให้สื่อออกครับ ด้านนอกไปเลยครับทหารขอความร่วมมือครับ
ก็คือเมื่อคืนนี้ที่เราเรา
เดี๋ยวมันปนเปื้อน
ครับลุกครับสื่อครับสื่อมาตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวมันปนเปื้อนเดี๋ยวมันปนเปื้อนระวังนะมันติดแล้วมันไปที่อื่นมันจะมีปัญหาระวังนะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้มีเข้ามา
เชิญไปรอที่นู่นครับ
เราจะซับแล้วก็เป็นขยะเวสอันตรายส่งกำจัดไปที่โรงงานต่อไป ส่วนที่สามที่ยังเหลือเนี่ยมันจะมา ซับที่กี่สาย